ไม่ไปนะครับ น้องไม่เดินนะครับ ไม่ยอมไปนะครับ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ปิดใหม่ อ่ะ เปิดใหม่ ไม่ไปอีกแล้ว ปิดใหม่ อ่ะ ลองกุญแจนี้ดิ เอ๊ะ อ้าว ถ้าไม่ใช้กุญแจไฟฟ้า ใช้กุญแจไขล่ะ ไม่ได้เหมือนเดิม โอ้ย เกิดอะไรขึ้นเนาะ มันเป็นอะหยังเนาะ เจ้าน้อย เจ้าเขียวน้อย ปิดใหม่ อ่ะ เปิดใหม่อีกทีหนึ่ง อันนี้กุญแจอะไรก็ไม่รู้นะ เฮ้ย เฮ้ย แตะไม่ได้นะ ถ้าไม่ใช่เจ้าของเนี่ย แตะไม่ได้เลยนะ แปลว่ามันระบบสัญญาณการขโมยเขามันดีมากเลยนะเนี่ย แต่นี่เจ้าของมาแล้ว มีกุญแจเว้ย อะไรของเอ็ง อะไรของเอ็งเนี่ย มันสตาร์ทแล้วไปไม่ได้ มันสัญญาณการขโมยมันดังตลอดเลยเนี่ย ชาร์จแบตแล้ว แบตเต็มแล้ว ห่วย
มันคิดว่าขโมย
ร้องอะไรขนาดนี้เนี่ย น้องช่างอ่อนไหวเหลือเกิน แล้วจะให้ทำยังไงเนี่ยฮะ จะให้ทำยังไง นั่น โอ้ย ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นจ้า ปกติมันก็ต้องไปได้เลยนะเนี่ย ทำไมถึงไม่ไปล่ะ ปิดไมค์เอา ใช้กุญแจ ไม่เอาไฟฟ้า เอากุญแจมือเอา อ่ะ ร้องอยู่นั่นแหละ เอา พี่เสือรู้แล้วนะฮะ หรือว่าเราเคยล็อกอะไรสักอย่างเอาไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับ เพราะจำไม่ได้นะ มันน่าจะมีจุดล็อกที่อื่นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยว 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 เย้ มันมีจุดล็อกสัญญาณไว้ตรงไหนอีกหรือเปล่า เผื่อพี่เสือเคยล็อกเอาไว้แล้วลืมนะฮะ ตรงไหนเป็นอะไรยังไง ทำไมเสียงดีจัง ไม่มีนะ อันนี้หรือเปล่า เออ อันนี้หรือเปล่า อ่ะ คอยดูนะทุกคน คอยดูนะครับ ว่าได้ผลไหม อันนี้คือมั่วเอานะครับ เพราะจำไม่ได้นะครับ ว่าวันนั้นล็อกอะไรไว้หรือเปล่านะครับ
อันนี้ล็อกแล้วค่ะ
ไม่ใช่ อันนี้ล็อกล้อนะ หนักกว่าเดิม ไม่ใช่นะฮะ อันนี้ล็อกล้อนะครับ หนักกว่าเดิม เพราะจำได้ว่าไม่ได้ล็อกล้อ ห้วย โอ้ โอ้ย ตอนนี้เราใช้เวลานะฮะ กับการพยายามจะออกรถตัวเองให้ได้ 10 นาทีแล้วนะครับ ไปสิ เอ๊ะ ทำไมไม่ไปเนี่ย ไปสิ น้อง ทำงาน ทำงาน เป็นอะไร จะให้ปั่นนะ สงสัย <laughs> มันต้องให้พี่เสือปั่นใช่ไหมเนี่ยฮะ ไปแล้ว <laughs> สรุปว่ามันเป็นจักรยานปั่นนะฮะ มันไม่ให้ใช้ไฟฟ้าแล้วนะครับ มันใช้ไฟฟ้าไม่ได้นะฮะ มันเป็นรุ่นใหม่นะครับ มันให้ปั่น โอ้ย ไม่รู้ มันร้องไม่หยุดเลย
รู้ไหมมันเป็นอะไร น้ำเข้าหน้าปัดของจริงเคยเป็น
เหรอ
ไปหาไดร์เป่าผมเป่ามัน
น้ำเข้าหน้าปัดงี้เหรอ
เออ น้ำเข้าหน้าปัด
จอดตากแดดไว้ก็ได้
จอดตากแดดไว้ก็ได้
จอดตากแดดไว้ก็ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาดูนะฮะว่า จอดตากแดดไว้มันหายหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ หน้าปัดตากแดดนะครับ ส่วนพี่เสือก็จะทำการล้างรถนะฮะ เป็นลำดับต่อไปนะฮะ เจอกันคลิปหน้านะฮะ ขอบคุณที่รับชมเสือพาไปนะครับ ขอบคุณครับ